สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ เป็นไง สวัสดีค่ะพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ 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 เรียบร้อยยังติ เนาะ
ได้กินชาไข่มุกแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs> เอามาเบิ่งดู ได้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ตามใจอยากครับ ตามใจอยาก ตามใจอยาก ตามใจอยากครับ เรียบร้อยครับ ตามใจอยากครับ เป็นไง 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 เอกกี้ศรีธัญญาครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> เป็นไง เป็นไง
ก็แซ่บกะหยังเหรอเนาะ
ตามใจอยากวะ สมใจวะ
เอาเค้กมากินจังบ่ติดคอแล้ว
หืม
เอาเค้กมากินจังบ่ติดคอแล้ว
มีน้ำรองคอนะ เอา ได้หยังมาแหน่มัน ขนมจีน น้ำยา ลูกชิ้นทอดครับ อื้อหือ ขนมจีน มันข้าวปุ้นจังได เฮ้ย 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 เกือบไปแล้ว ขับรถไม่ระวังกันอันตรายครับผม ระวังอ้วนเด้อ
ติดคอ กินน้ำ ชาไข่มุก
สมใจอยาก สมใจอยากเล่นปะ ชาไข่มุกเนี่ยครับ
อร่อยมาก
ไหนชิมดูหน่อยดิ
หอมเย็นแดกทอดปลาวะ หิวข้าวเลยบัดนี้
หิวข้าวก็นี่เด้ แนวกินซื้อมาแม่นขนมเส้นนี่เด้
ไป
หนูออกไปซื้อกับข้าว
ไม่เห็นกินชาบู
เมื่อคืนมันลงบ่ได้
รูปเก่าโพสต์ได้ก็ได้ตัวติ
ได้แล้วเนาะ
มาเออคืน
เออ
ถ่ายมื้อนี่เก็บไว้ 3 อาทิตย์ก็โพสต์ได้เด้อ แม่นบ่
แม่นเนาะ
ปรับแต่งรูปจักหน่อยก็คนก็เชื่อเด้ <laughs> ไปกินข้าวแม่ เอาจานมาใส่
เอาก็กินนี่แล้วแต่
ก็กินนำดอก
กินตำบักหุ่งวะ ตำให้กิน
พอได้กินชาไข่มุกแล้วอารมณ์ดี อารมณ์ดี เอาสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีสำบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะพี่น้องครับ สวัสดีครับ